ไม่ว่าคุณจะฝึกในรูปแบบอะไรก็แล้วแต่ครับ ถ้าคุณไม่สามารถเอาตัวเองกลับมาตั้งตนณปัจจุบันนี้ได้เมื่อไหร่ปุ๊บ ความทุกข์ก็ถามหา ความสุขก็โหยหา อันนี้คือเรื่องจริง และคำถามคือ แล้วไอ้ปัจจุบันขณะเนี่ยมันคืออะไร เห็นไหม เรียนกับโค้ชทันน่ะเรียนแบบถามตอบ ไม่ใช่แค่ฟังอย่างเดียว เราคิดอยู่กับปัจจุบัน แต่ที่เราคิดเนี่ย เรารู้หน้าเลยว่าต้องทำอันนั้นนะ อันนี้นะ ตกลงมันคืออนาคตด้วยไหม เกี่ยวไหมมีความเกี่ยวข้องไหม เห็นไหมค่อยๆคิดตามเรานะ มันมีอนาคตเกี่ยวข้องด้วย แล้วบางทีก่อนเราลงมือทำเอ๊ะ อันนี้ไม่ได้เว้ย ฉันเคยไอ้ตรงเนี้ย ฉันเคยทำมาก่อนแล้วมันไม่ได้ ไม่ควรทำต้องเปลี่ยนแปลงใหม่ เห็นไหมประสบการณ์ในอดีตแล้วมาสอนเราแล้ว แต่พอมันผสมผสานระหว่างมิติของ ปัจจุบัน อดีต อนาคตไปร่วมกัน มันกลับทำให้การ take action ของเรา มันดีขึ้น แปลกไหม แต่เราจะมีวิธีการอย่างไรครับ ที่จะสามารถจัดระเบียบตรงนี้ สุดท้ายอดีตกับอนาคตก็เป็นมายา ที่เราคิดทั้งหมดก็เป็นเพียงแค่ สิ่งที่อยู่ในไหนครับ ในหัว หน้าที่ของเราคือจัดระเบียบถึงสิ่งที่อยู่ในหัวให้เป็น คิดให้เป็น ก่อนคิดให้เป็นต้องรู้ก่อนว่า ต้องรู้ว่าเรากำลังคิดอะไรอยู่ ทุกวันนี้คุณรู้ไหมว่าคิดอะไรอยู่ตอนนี้ รู้ว่าคิดอะไรแล้วจึงคิดให้เป็น
อันนี้เขียนว่าอยู่กันด้วยความรัก living together with love start your day with love spend the day with love and end your day with love ถ้าอยากจะอยู่กันให้มีความสุขต้องอยู่กันด้วย คนรักกันเนี่ยพูดกันธรรมดารู้เรื่องไหม ฮัลโหล <laughs> คนรักกัน พูดกันธรรมดารู้เรื่องไหม พูดเบาๆรู้เรื่องไหม มองตากันรู้เรื่องไหม แล้วเคยขึ้นเสียงให้คนรักไหมประจำ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนจ้ะ ถ้ารักกันจริงๆเสียงไม่ต้องดังเกิน 80 เดซิเบล ใช้เสียงปกติแล้วไม่จำเป็นต้องใช้เสียงสองด้วยเข้าใจใช่ไหมฮะ อันนี้เสียงสองเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นถ้าอารมณ์เสียเข้าส้วมไปชักโครกอารมณ์ทิ้งแล้วเอาเครื่องประดับที่ล้ำค่าที่สุดก็คือรอยยิ้มประดับออกมา A smile is an inexpensive way to improve our look การยิ้มเป็นการเพิ่มเสน่ห์โดยไม่ต้องลงทุนแต่ยิ้มมันจะมีอยู่สองยิ้มยิ้มสยามกับยิ้มสยอง ปกติเราอยากให้คนยิ้มแบบไหนให้กับเรา ยิ้มสยามเราชอบยิ้มแบบไหนคนอื่น
สยอง
โอเคเว้ยฟังก็สยองแล้วนะเพราะฉะนั้นตรงนี้อยู่กันด้วยความรักคืออยู่แบบแบปล่อยวางบ้างก็ได้นะถ้าหนักก็วางซะนะรู้จักแบคนเมื่อก่อนเขาอยู่แบบซ่อมมีปัญหาซ่อมได้มีปัญหาซ่อมได้แต่คนปัจจุบันอยู่แบบเปลี่ยนถ้าไม่ดีเปลี่ยนถ้าไม่ดีเปลี่ยนถ้าไม่ดีเปลี่ยน ปัญหาสังคมมันก็เลยวุ่นวายกันไปหมดโอเคไหม
เพราะฉะนั้นในวันนี้นะคุณยอมได้มา ร่วมทอดพระป่านะ โดยการนำของโค้ชทันหมู่คณะ ทุกท่านแล้วก็น้องหยกแล้วก็พวกพ้องลูกหลานครอบครัวทุกคนก็มีความสุขแต่คณะโค้ชทันนี่นะขอ วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนึ่งนะไม่ใช่ในทางร้ายนะ อาจารย์ต้อนรับหมู่คณะมาเยอะนะอาจารย์จะรู้ว่าคณะไหนเป็นไงแต่คณะยอมเนี่ยก็ถือว่าสดใสร่าเริงสดชื่นมากๆอย่าง หัวเราะตลอดมันก็กินกัญชามาแล้ว บางคณะมาเคร่งเครียด บางคณะมาเคร่งเครียดนะอาจารย์ก็รับแขกมาแล้วมันก็เครียดไปด้วยนะเอ๊ยยอมเสียดายตังค์หรือเปล่า แต่คณะนี้คงไม่เสียดายตังค์นะยิ่งให้ยิ่งมีความสุขนะยิ่งเป็นบุญเป็นกุศล แล้วก็ในวันนี้นะก็ถือว่าเป็นวันดีที่ปู่ศิลา ที่มาร่วมบุญร่วมกุศลอธิษฐานจิต ให้กับวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วยังสร้างไม่หยุด ที่สุดคือหมดลมหายใจในชาตินี้นะที่จะสร้างต่อไปตอนนี้ก็ เริ่มจะลงเสาเข็ม 1,000 ต้นนะเจดีย์9 ยอด วัตถุกับธรรมะเป็นของคู่กัน นะถ้าเราไม่มีวัตถุยึดเหนี่ยวจิตใจนะก็ไม่สามารถที่จะ สืบทอด ให้ทุกคน ได้รู้ถึงเรื่องราวในพระศาสนาได้เพราะนั้นมรดกโลก ทุกสถานที่ในประเทศไทยแม้กระทั่งในจังหวัดเพชรบูรณ์อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพก็เช่นเดียวกันนะก็เป็น สถานที่ ที่เขาสร้างวัตถุฝากไว้ในพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นทุกคนที่เราเกิดมา เราจากโลกนี้ไปไม่นานแต่วัตถุที่เราสร้างไว้จะอยู่ ตามไปนานเท่านานแต่จนกระทั่ง เรามาเกิดใหม่ก็อาจจะเจอและของที่เราสร้างไว้บางครั้ง ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ทุกคนได้ร่วมด้วยช่วยกันลำพัง ยอมคนเดียวก็ไม่สามารถที่ไปสร้างไปทำได้แต่เรามาร่วมด้วยช่วยกัน ทุ่มเททั้งกายและใจฝากไว้ไม่เดือดร้อนในพระพุทธศาสนา ถึงเราจากโลกนี้ไปลูกหลานได้เห็นก็ยังมากราบมาไหว้และลึกนึกถึงเราว่าเราเป็นแกนนำและเป็นผู้นำ ในการสร้างซึ่งบุญกุศลคุณงามความดีแม้กระทั่งว่าฝาเบญจรงค์หนึ่งฝา นะลูกมากับแม่นะแม่ก็ให้ลูกเขียนชื่อฝากไว้ติดไว้ข้างฝาของเจดีย์ วันหนึ่งแม่จากโลกนี้ไปลูกมา เห็นฝาเบญจรงค์ยกมือไหว้แล้วก็ลึกนึกถึงแม่ที่จากไปก็ยังปิติร้องไห้ว่าขอบุญกุศลที่ลูกได้มาวัดคิดถึงแม่เพราะนั้นวัตถุชิ้นหนึ่งก็ยังมีค่าฝากไว้ที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วแห่งนี้
สวัสดีนะครับทุกท่านครับตอนนี้โค้ชทันก็อยู่ในพิธีพุทธาภิเษกนะครับเพื่อเตรียมตัวรอต้อนรับหลวงปู่มหาศิลานะครับที่จะมาในช่วงเวลาประมาณสัก3 ทุ่มก็ในอีกเร็วๆนี้นะครับผม ก็บรรยากาศนะฮะก็เป็นไปด้วยความ สงบสง่าแล้วก็มีพลังมากเลย นะครับก็มีเหล่าบรรดาครูบาอริยอาจารย์นะครับที่ได้มารวมตัวกัน เหมือนดังที่เทพเทวดาได้ดลบันดาลใจมานะครับโค้ชทันก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยที่ได้เป็นส่วนเล็กๆครับที่ได้มีโอกาสได้เข้ามาร่วมในพิธีตรงนี้นะครับผม ก็ขออนุญาตเป็นหนึ่งในบุคคลตัวเล็กๆนะคนหนึ่งที่มาต้อนรับ พระอริยสงฆ์องค์เจ้าท่านหนึ่งนะครับที่จะมาณวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว ในอีกไม่นานนี้นะครับผมตอนนี้ก็อยู่ตรง หน้าพิธีนะครับ ต่อเบื้องหน้าพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์
ภายนอกที่เป็น
นะครับแล้วก็เหล่าบรรดานักเรียนโค้ชทันนะครับก็อยู่ข้างหลังกันนะนั่งกันอยู่นะฮะ แต่ละท่านก็จับจองที่กันนะครับผมตามอิสระเสรีของตน
เราจึงเห็นว่าหลวงปู่ศิลามาได้เมตตากับพระลูกพระหลานได้บำเพ็ญกุศลเป็นให้กำลังใจท่านอาจารย์เจ้าคุณจะได้มีกำลังใจในการทำงาน
ตอนนี้นะครับทางคณะครูทันก็กำลัง ได้มีโอกาสนะครับเข้าไป เฝ้าหลวงปู่ศิลานะครับพูดดังมากไม่ได้ ก็ได้มีโอกาสจะเข้าเป็นชุดที่2นะครับผมด้วยความเมตตาเทวดาที่เทวดาเมตตา <laughs> ตอนนี้กำลังรออยู่นะครับทุกท่านครับ
ธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ นี่ก็ได้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะข้าพเจ้า ขอบูชาโดยยิ่ง ต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ พระเดชพระคุณ หลวงปู่ศิลา สิ่งใดก็ตาม หากข้าพเจ้า ได้ประมาทล่วงเกิน กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอชดเชยชดใช้ ด้วยปัจจัยสี่ ปิยภัณฑ์ทั้งหลาย เหล่านี้น้อมถวายบูชาคุณ ขอให้หลวงปู่จงรับ แก่ข้าพเจ้า ตลอดกาลนานเทอญ
ก็เมื่อสักครู่นะครับได้มีโอกาสใกล้ชิดอยู่ตรงบริเวณโซนหน้าๆเลยนะครับโชคดีมากก็ได้มีโอกาสถวายปัจจัยให้กับท่าน นะครับผมเนื่องจากว่าตอนนี้คนเยอะมากๆเลยนะทุกคนดูสังเกตบรรยากาศ
ถึงเวลานะครับ
คนเยอะมากนะฮะเพราะว่า
เวลาไม่เกิน 9:30 นะครับหลวงปู่ต้องออกเดินทางนะครับเหลือเวลาอีก
บารมีหลวงปู่ท่านก็ ว่างกล่าว
20 นาทีนะครับ
แล้วก็อีกไม่นานนะครับเดี๋ยวหลวงปู่ก็ต้องเดินทางแล้วนะฮะเพราะมีงานต่อนับจากนี้ไปนะครับ
โดยประมาณ เหลือเวลาอีกประมาณ 20 นาทีโดยประมาณนะครับ
ดีใจมากครับตื้นตันใจมาก
แล้ว
มันไม่ใช่วันตาจ้ะ
ตอนนี้นะครับโค้ชทันก็นำพาคณะทีมงานนะฮะ ในการ เก็บทุกกิจกรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็คือก่อนกลับเนี่ยพามาไหว้ท่านปู่พญายมนะครับ ขอรับกระแสพลังงานดีๆชีวิตที่ดีๆ หรือว่าเรื่องของสุขภาพร่างกาย หรือว่าเรื่องของความยุติธรรมของชีวิตนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นแล้ว นะฮะตอนนี้ก็เวลาประมาณสักบ่าย 3 โมงกว่าๆนะครับผมก็บรรยากาศฝนตกร่มเย็นเบาสบายดีนะครับโค้ชทันก็มีความสุขใจมากๆเลยที่มีโอกาสพาคนที่ยังไม่เคยมานะครับไปเก็บตกนะฮะซึ่งทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ก็เห็นเรื่องราวสตอรี่มากมายนะครับของบรรยากาศของความเข้มขลังของความศักดิ์สิทธิ์ของครูบาอริยะเจ้าต่างๆ ที่มาเจิมณที่แห่งนี้นะฮะโค้ชทันก็เป็นเพียงแค่ส่วนเล็กๆ ส่วนหนึ่งที่ได้มีโอกาสมาร่วมณตรงที่แห่งนี้นะครับ ก็ต้องขออนุญาตอนุโมทนาสาธุกับผู้รับชมคลิปทุกท่านด้วยนะครับ สาธุ สาธุ สาธุนะครับ และต่อไปนะครับ เตรียมพบกับคลิปต่อไปอีกเร็วๆนี้ครับผม